ตัวใดก็ศูนย์สามอ่ะวงกลมวงกลมวงกลมไว้ เออ
โอ้ศูนย์สามนะครับเด้อ
ลูกอาจารย์วิสัยหลานอาจารย์วิสัย
โอ้
ศูนย์สามนะครับ
หลานอาจารย์ อาจารย์
สืบทอดอาจารย์เด้อเด้
อาจารย์วิชัย
สืบทอดตำราสูตรอาจารย์
อบานนี้เด้อ
อาจารย์ไม่ใช่แล้วครับ
เออนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เป็นหลานเป็นหลานของคุณพ่อชัยนะครับ
เนาะน้องน้องเพิ่นเขียนให้แล้วก็ ไปเล่นอีกแล้วนะครับผม
อ๋อนะคะท่านผู้ชมได้แล้วนะคะ
นี่นะครับ
อันนี้คือตัวเลขที่น้องปกป้องเขียนให้นะคะโอ้บนึกว่าสิได้ตัวเลขได้บางหัน
นี่นะครับเนาะ
นะคะ พี่น้อง
เอาลงรางแล้วกันเนาะศูนย์สามนี่
อื
ผู้จักเขียนอยู่
ม
ข้างบน
เนาะ
แมน
นะครับศูนย์หนึ่งสามนะครับผม
เอาแม่ มันก็ตรงกับตัวเลขที่แม่ถามหานะศูนย์หนึ่งเนี่ย
แม่นแม่น
อืม
แม่นบ่แม่ว่า
แม่น
นะครับ FC ก็แคปไว้นะครับเนาะ
เพราะว่าถ่ายมันของแม่มันเป็น
สำหรับน้องปกป้องนะ
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เนาะ
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์เพิ่นเพิ่นมันยัง
อ่ะ
ดูเนาะ
เขียนตัวใดคิดเอา
อันนี้เป็นการสิอ่าลุ้นลุ้นลุ้นเป็นแนวทาง
ลุ้น ลุ้นเฉยๆ ลุ้นเฉยๆแต่ว่าปกติน้องก็ไม่ไม่
ลุ้นเป็นแนวทาง เออ
เคยเขียนเท่าไหร่หรอกเนาะแม่เนาะ
อ่า
โอ้ข้างในก็มีน้องปกป้อง
ปากกาปากกาแดงบ่ทัน
ครับครับ
นะครับ
หลายสี
นี่นะครับ
อือ
อ้าวใส่คือว่าเขียนบ่เป็นบานนี่
เขียนแล้ว
แม่นบ่อีแม่
ศูนย์หนึ่ง
เอ้าใส่ว่าแม่
ศูนย์หนึ่งสาม
แม่ พี่น้อง
อ้าว
ใส่แม่คือว่าน้องเขียนบ่เป็น
เอา ศูนย์หนึ่งสามนะครับ
ท่านผู้ชม
อ่ะยกโซ่ด้วยกันนะน้องปกป้องยกโซ่กันนะ
ศูนย์หนึ่งอะ
ปกป้องเขียนให้นะครับ
โชว์ลูกอะโชว์หันมา
อ่ะปกป้องลองโชว์
โอ้ยจะได้
โอ้
ยกขึ้น
รางวัลเด้
ยน้องน้องจะได้
ยกขึ้น
อ
คืออันนั่นแท้
ยกขึ้น
โอ
มึงเนี่ย้
เก่งจังเลยลูกนั่นเห็นบ่อีแม่
โอ้เขียนงามพร้อมนี้
โอ้ยบางเนี่ย
คือว่าเขียนบ่เป็น
แม่บอกว่าเขียนบ่เป็นบางอย่างนี่แม่บอกว่า
เขียนให้สามโตวเลยบาทนี่
ผักคือศูนย์หนึ่งสามผักคือไก่เคียงกันแท้บางอย่างนี่ศูนย์หนึ่งสี่ของไอ้พ่อใช้อ่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะคะท่านผู้ชม
อันนี้เป็นศูนย์หนึ่งสามเนาะอันนี้น้องเขียนให้นะครับเนาะน้องปกป้องเขียนให้ศูนย์หนึ่งสามนะครับผม
เนาะ น้องปดปกป้องนะคะ เขียนให้นะคะท่านผู้ชมเป็นศูนย์หนึ่งสาม
เขียนตามตามภาษาเด็กน้อยแล้วสิ
ครับ
เลขอีหยังลูก เลขอะไรครับ
มันมีเลขหยังหึ
เลขหยังบักลาหูบ่บักลาเคยเขียนบ่
เลขหยังอะไรเฮ็ดก่อนไหม
ฮะเคยเขียนไหม
เลขหยังเขียนตัวที่เลขเลขหยังหึศูนย์ป่ะศูนย์แล้วก็หยังอีก
ฮะ ศูนย์หยังลูก
ศูนย์แล้วก็หนึ่งป่ะหนึ่งแล้วก็สาม
อืม ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์
บอก
ครับน้องปกป้องบน
หนึ่งสาม
โอ
โซ่อยู่นะ
น้
้เก่ง
ครับอาจจะ
องปกป้องโชว์
มากคร
มัองไม่ชัดเจนนะ
บ
เออน้องเขียนให้ชัดมากเลย
ครับเพราะว่า
แม่แม่เพิ่นเคยบอกเลขบ่ถามแม่ก่อนบ่บ่เคยบอก
บ่ มีแต่เพิ่นให้อันเที่ยวนั่นเด้
ฮะ เที่ยวใด
เที่ยวได้แม่
แต่เพิ่นให้
โอ
โอ้เพิ่นเคยบ้อกถึกอยู่แมันบอกภาษา
อืมสามตัวแต่ว่ามันไป
ฮะ
ครับ
เคยบอกบ่เฮ้ยจะไดแม่
ตอนนั้นตอนเพิ่นบอกเที่ยวหนึงนั่น
อืม
โอ้ยมันผ่านมาหลายงวดแล้วล่ะ
จ้า
เคยบอกถึกอยู่เนาะ
ครับ
อืม
อืม
เคยเคยบอกถือบ่พ่อ
บัดนี้ บัดนี้แต่เพิ่นก็ยังเขียนเอาเองเนาะ
จ้า
โอ้แม่
อืม
ผมขอให้ FC เบิ่งแหน่เนาะ
เลขก็ยังสิแม่มีศูนย์อีกอยู่เนาะ
นี่เนาะ
นั่นเป็นยังไงคะน้อง
น้องปกป้องเขียนให้เด้อครับเด้อ
หลักร้อยก็ได้
ปกป้องเขียนให้
แล้วเฮาก็เว้าหยอกเนาะตอนแรกเนาะเว้าเล่นว่าเอ้าเขียนได้บ่เฒ่าเฒ่าแม่บอกว่าเขียนบ่ได้เฒ่าแม่ว่าบ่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 ได้เขียนจักเทื่อ
แมน เออ แมน แมน บ่น่าเชื่อได้นี่
นะครับ แต่ว่าเลขสวยๆนะครับ
เพิ่นเขียนงามได้นี่หนูว่า
0 1 3เลข3เพิ่นเขียนจากล่างขึ้นบน
ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเขียนชื่อไปนิดนึงเนาะ
จากล่างขึ้นบนเลข3เพิ่นเคยสาวก็เห็นคน คนเขียนเลขสามจากล่างขึ้นบนเออ
ยังซับกันบ่
ครับ มันจะออกบนเนี่ยดิเห็นบ่
มันแน่แล้ว
พอใช่ศูนย์หนึ่งสามเนาะมันก็บนคักๆนี่ล่ะ
ว่า
ศูนย์หนึ่งสามวันนี้มันก็จะเป็นศูนย์หนึ่ง
ว่าให้เพิ่นให้สามหนึ่ง เลขบน
ศูนย์สาม
ซับกันอยู่ดิ
ก็เขียนจากล่างขึ้นบนก็เป็นบนคักๆนี่ล่ะ
แล้วก็หนึ่งสามเด้อพี่น้องเพราะว่าน้องเขียนให้แล้วเขาก็เลย
อืม น้องน้องไปเรียนแล้วเด้อครับเด้อ
ให้แนวทางกับ FC
น้องไม่ได้สนใจเลยเขียนแล้วแล้วแล้วกัน
อันน้องปกป้องมามาขีดอันนี้แน่ลูก อันตัวใดถือกนี่มาสี่แน่สี่เดี๋ยวเด้ออย่าเฝ้า เอาสี่แน่ตัวใดสิถือก
อยู่ทางลุมไหมคู่ใดจะถือ
ผู้ไหนจะถูก
อยู่ทางลุม ทางลุมทางลุม คู่ใดคู่ใดจะถือคู่ไหน
ตัวไหนจะถูก อ่ะชี้เลยตรงไหน
สี่เลย
ฮะอ่ะชี้ไหม ตัวใดเกาะศูนย์สามอ่ะวงกลมวงกลมวงกลมไว้ เออ
โอ้ศูนย์สามนะครับเด้อ
ลูกอาจารย์วิสัยหลานอาจารย์วิสัย
โอ้
ศูนย์สามนะครับ
หลานอาจารย์ อาจารย์
สืบทอดอาจารย์เด้อเด้
อาจารย์วิชัย
สืบทอดตำราสูตรอาจารย์
อบานนี้เด้อ
อาจารย์ไม่ใช่แล้วครับ
เออนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เป็นหลานเป็นหลานของคุณพ่อชัยนะครับ
เนาะน้องน้องเพิ่นเขียนให้แล้วก็ ไปเรียนอีกแล้วนะครับผม
อ๋อนะคะท่านผู้ชมได้แล้วนะคะ
นี่นะครับ
อันนี้คือตัวเลขที่น้องปกป้องเขียนให้นะคะโอ้บนึกว่าสิได้ตัวเลขได้บางหัน
นี่นะครับเนาะ
นะคะ พี่น้อง
เอาลงรางแล้วกันเนาะศูนย์สามนี่
ผู้จักเขียนอยู่
อืม
ข้าง
เนาะ
แมน
บนนะครับศูนย์หนึ่งสามนะครับผม
เอาแม่ มันก็ตรงกับตัวเลขที่แม่ถามหานะศูนย์หนึ่งเนี่ย
แม่นแม่น
อืม
แม่นบ่แม่ว่า
แม่น
นะครับ FC ก็แคปไว้นะครับเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าถ่ายมันของแม่มันเป็น
สำหรับน้องปกป้องให้
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เนาะ
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์เพิ่นเพิ่นมันยังมาให้ศูนย์หนึ่งอีกอยู่ศูนย์หนึ่งสอง
อืม
แม่เห็น FC แม่ก็สิบ่เอาตัวนี้นำบ่
ใช่
นี่ล่ะตัวน้องเขียนให้นี่
พิจารณาบ่เฮาจังไดเนาะนะคะท่านผู้ชม อันนี้เราไม่รู้นะว่าน้องจะเขียนให้ แต่ว่าถามน้องเล่นๆ แต่ว่าน้องเขียนให้จริงๆอืม
ใช่ แต่น้องเขียนให้จริง ๆ เราพูดเล่น ๆ กันนะครับผม
แม่นนะคะ
เหมือนกับตัวเลขให้เบิ้งน้ำแน่เกียรติตัง
เอ้าอยากเบิ่งอยู่บ่เอ้า
เอาโซ่ให้
เบิ่งแล้วก็ซื้อไว้เด้อ
น้องบอกว่าให้ศูนย์
มันสิพลาดเด้
หนึ่งสามนะครับผม
เอ๊ะน้องปกป้องเพิ่นเขียนให้นะครับ
ปกป้องเพิ่นเห็นให้เพิ่น
อืม
ศูนย์หนึ่งสามตัดสองตัวก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งสามนะครับ
เพิ่นเคย บอกถูกแล้วละ หลายงวดแล้วเนาะหมายถึงว่าแต่โดนแล้วนานแล้วบ่
บอกถูกนานแล้วแต่จำงวดไม่ได้แม่นบ่แม่
นานแล้ว จำงวดไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นบอกอีกบ่แม่
บ่
น้องก็บ่บอกอีกเลยบ่
อืม
บ่
ครับหลังจากที่ถูกแล้วก็
บ่
ปกติมาอั่นนั่นเพิ่นบ่ค่อยเว้าเด้ มาหานี่แล้วเพิ่นเพิ่นยังคุยนำเฮาแหน่นี่
บ่เว้าดอก เว้าว่าเป็นอันนี้เพิ่น
อ๋อ
เพิ่นยังนั่งเล่น
ยังเขียนให้อยู่นี่
แต่ก่อนเพิ่นมีแต่อันหนีเนาะแม่เนาะหลีเนาะค่ะเนาะ
นี่
เพิ่นบ่อยากอันนี้นะ ออกกล้องนะนะคะอ่ะพี่น้องจะได้ก็คือเป็นแนวทางไว้คือเก่าหั่นล่ะ
กล่องมาบ่อยเพิ่นลืมกล่องแล้ว มาดู
มาดูจำได้
ค่ะอ้าวอย่าลืมเด้อสาหร่ายเฮ้ยหยังก็ลูก
น้องปกป้อง ถูกไม่ถูก
สาหร่ายเฮ้ยหยังเกาะ
ถูกไม่ถูกครับ
โอ้บ่แม่นอยากได้รถบ่ โอ้
น้องปกป้องอยากได้อะไรเอ่ย
อยากได้อะไรครับ
อยากได้อะไรครับ
อันยังมาพี่มาพี่
เอาให้คิดให้คิดได้เลย
เร็วๆ
อยากได้อะไรเดี๋ยว
คันเลขออกสิเอาหยังนี่รถบ่
เออถ้าเรียกออกสิเอาอย่าง
ยังมาพี่มาพี่มาพี่
จักรยานเพิ่นก็ได้
เอา
อยาก
เลย
รถเอารถเอาตัวใด
อยากได้อะไรบอกเลย อยู่กับยายเลยครับอ่า
อ่ะนั่งลงนั่งลง
นั่งเลยอ่า
อยากได้หยัง
นั่งอยู่กับยายเลย
อ่ะ ถ้าเลขตัวนี้ออกบักหลาสิเอาหยัง
บักลาอยากได้หยังให้ FC เขาเบิ้งแล้วก็
อ่ะ FC เบิ่งนี่
หาเขาถูกน้ำบักลาไหม
อ่าน้องน้องน้องอยากได้อะไรครับ
อยากได้อะไรเอ่ยน้องอยากได้อะไร
ฮะ
อยากได้ขนม
อยากได้ขนม
ขนมหยังครับผม ขนมอะไรครับ หนูชอบอะไร ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะครับ
หนึ่งช็อกโกแลตสองอะไรอีก ฮะ ลูกอม
ลูกอม
สาม
เอาอมยิ้มเหมือนกันเนาะ
สามเอาอะไรอีก เอาหลายๆโหลดค่ะมันถือมันดูเอาคิดคิด
เอา ตาโหบ่ทันได้เมื่อ
ขนมเลเหมือนโอ้ยซ้ำไอ้เต่าพ่อเบาเลยขนมเล
ขนมเล เอ อ โอ้ย
ให้สามตัวได้ขนมสามอย่าง
ว่ะ เพราะว่า
เอาพอถือก็เอาให้กินรถขนมเล่นั่นเดี๋ยวจะเอาเงินให้ไปซื้อขนมเล่ก่อนอยู่มื้อนี่นะคะอ่ะ
อัน เที่ยวเที่ยวก่อนนี่บ่เพิ่นว่า
ว่าจะได้แม่
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นบอกเลขอันตอนเจตังมานะเพิ่นว่าเพิ่นได้เงิน20บาทเพิ่นเพิ่นบอกให้แม่เพิ่นฟังเพิ่นไปซื้อขนมว่าซั่น
จ้ะ โอ้ มีเงินเศร้าบาทเลยโอ้ยมีเงินติดกระเป๋าเศร้าบาทมื้อนั้นเลยเอาเงินให้เศร้าบาทเนาะค่ะ
ฮอดลูกฮอดหลานไปด้วย
เอางวดนี้แห้งสิหลายๆถ้าออกศูนย์หนึ่งสาม
อ่ะงวดนี้เนาะ
อืม
ศูนย์หนึ่งสามน้องปกป้องนะครับ
เอามีสี่สิบมื้อนี่เอาไปสี่สิบซะก่อนเด้อ
เออ
เอาปกป้องเอาลูกอะ
เกือบศูนย์สามสามศูนย์
อ่ะเอามาเอา
นี่
เหมือน
สวัสดีคร
เอาไปซื้อเล
แล้วนี่แล้
ับ
ก่อนนะครับ
วเลยครับ
อันนี้ให้ซื้อเล่ได้นี่พี่น้อง
อันนี้ อันนี้เจ๊ตังนะครับ คนภูไทแล้วก็เจ๊ตัง
เจ๊ตังกะ
พารวยนะครับ
กระเป๋าบหนากระดอกเลยให้
ผม ให้ไปสี่
ได้
สี่สิบก่อน
สิบบาทให้น้องไปซื้อเลนะครับ
ได้ไปหาน้องอันนั้นอยู่บ่
อยู่ไสแม่
บ้านอิหยังก็ล่ะน้องหยังก็
น้องคุณตัง
นั่นล่ะ
บ่ทันได้ไปอยู่จ้ะ
จะกำลังจะไปครับเดี๋ยวตอนเย็นนี่นะครับ
เพิ่น
เพิ่นเพิ่นถูกบ่บ่
ค่ะ
พิษแต้มหนึ่งครับ
เคยเคยถือกอยู่แม่
ผิดอยู่นะผิดอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่า
แต้มเดียวครับเพิ่นให้หกเก่าออกเจ็ดเก่าไหมครับ
พ่อใหญ่ไส้ พ่อใหญ่ไส้เบิ่งอยู่หั่นนะ
ค่ะ
อ่ะเป็นตัวเลขที่น่าติดตาม อีกคันหนึ่งนะครับ
อ่ะจะได้กับฝาก FC ไว้เป็นแนวทาง
ถ้าแม่นแม่ซื้อแม่ก็สิซื้อซุมซุมที่ได้มานี่
สำหรับแนวทางของน้องปกป้องนะให้ศูนย์หนึ่งสามนะครับ
คือว่า ตัวเลขของแม่นี่จะตรงกันกับน้องปกป้องก็คือศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์บ่แม่ เมื่อกี้
จ้ะ
ผิดแค่ท้ายต่างกันแค่
นะคะ
ผิดผิดแต่ท้าย
ท้ายบ่แม่นว่าผิดต่างกันแค่ท้าย
ของของปกป้องมันเป็นสาม
จ้าแม่
แต่ว่าเลขผมมันออกแนวเดียวกันเลยเด้ ตัวเดียวกัน
เนาะ
นี่แหละมันสิเป็น
ดวงมานำกัน
ของของเฒ่าพ่อก็014
ค่ะ
อ่ะไปตามต่อกับคุณ
อืม
ของเฒ่าแม่
พ่อโอนะครับ
010นะครับ
ค่ะ
ศูนย์หนึ่ง
อาจังไดพี่น้องฝากไว้เป็นแนวทางเด้อน้องปกป้องว่าสิบ่ได้เลข
เนาะฝากไว้เนาะ แนวทาง
เป็นแนวทางเนาะ
อยู่ดีๆมาเขียนเลขให้สามโตนะคะ แต่ว่าถือผิดจังไดอย่าว่ากัน
เนาะอย่าว่ากันเนาะน้องเขาก็ให้
เอาเงินให้น้องซื้อขนมเล่ซื้อๆดอกเลยถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นเพิ่นเขียนให้อีหลี
ว่ามันสิบ่เห็น
ก็บ่แน่
ยังทันได้บอกซ้ำว่าสิให้เขียนให้แล้วเอ้าอีหลีแล้วบ่ได้นั่นเลยแบบตามปกติน้องสิบ่เข้ากล้อง
ว่าติ ก็ยังเขียนเป็นอยู่เนาะยังเขียนเป็นอยู่
เข้าสามตัวนี่ทารับเด้อลูก
ผู้ใดคนคนสิซื้ออยู่ข้างนอกพู้นผมเบิ่งแล้วเดี๋ยวนี้
เข้าสามตัวนี่รับเลย
เต็มๆเลยอยู่ทางอยู่นำเฒ่าพ่อพู้น
แม่นบ่ได้ให้แล้วใบสีอันเอาใบสีแดงสีเทาพู้นแหล้วเนาะสามตัวแตกเนาะ
แม่นครับ
อัน FC เขามาเบิ่งกะ ถ้าผู้ใดชอบก็ให้โชคให้มานำกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อาจจะได้ขอบคุณมากครับ ปกป้องสวัสดีคร
บอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคัรับ
บ อ่าขอบคุณหลาย ๆ นะคะ คุณแม่